ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ การนิเทศพัฒนา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านห้วยสาร อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ให้มีความชัดเจนในเป้าหมาย และคุณภาพของผู้เรียน หนึ่งในห้าเป้าหมายของหลักสูตร คือการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีวินัย และปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์หรือจุดเน้นคุณภาพของผู้เรียน แปด ประการได้แก่รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ ส่วนที่หนึ่ง สภาพปัจจุบันของโรงเรียน ประวัติโดยย่อข้อมูลโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยสาร ปัจจุบันเป็นพื้นที่หมู่สอง ตำบลสิงห์ปุน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ โดยนายสงวนไกรนรา ผู้ใหญ่บ้านในขณะนั้น เป็นผู้อุทิศที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่ ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวสมชายพลจรัส ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบัน โรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ อักษรย่อของโรงเรียน หส สีประจำโรงเรียน สีเทา หมายถึงความน่าเชื่อถือฉลาดเงียบขรึม และมีคุณภาพ สีชมพู หมายถึงความกระตือรือร้น ความอดทน เข้มแข็ง รอบรู้และมีความสุข เทาชมพู หมายถึงความฉลาด รอบรู้ มีความอดทน และมีความสุข ปรัชญาของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่พลังครูสร้างสรรค์ นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้ เคียงคู่ชุมชน คำขวัญโรงเรียน นักเรียนดีกิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ของนักเรียน มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน บรรยากาศดี มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แผนที่โรงเรียน ข้อมูลนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ส่วนที่ สอง ผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ กิจกรรมพัฒนาระบบนิเทศภายใน โรงเรียนมีระบบนิเทศภายในที่เป็นรูปธรรม มีการเยี่ยมชั้นเรียน ทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนิเทศภายใน มีกิจกรรม พี แอล ซี หลังดำเนินการนิเทศร่วมกัน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาร้อยละหนึ่งร้อย ส่วนที่ สาม แผนการนิเทศภายในโรงเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน หนึ่ง การประเมินความต้องการจำเป็นในการพัฒนา สอง การวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อยเพื่อกำหนดจุดที่จะพัฒนา สาม การหาแนวทางเลือกเพื่อพัฒนา สี่ การลงมือปฏิบัติ ห้า การประเมินผลและปรับปรุงแก้ไข หก การเผยแพร่ ขยายผล วัตถุประสงค์ของการนิเทศภายใน หนึ่ง เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของครูให้เกิดประสิทธิภาพ สอง เพื่อสร้างความมั่นใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมเสริมหลักสูตรแก่ครู สาม เพื่อปรับปรุงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น ส่วนที่ สี่ รายงานการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สภาพการจัดการเรียนการสอน ออนไลน์ On Demand On Hand รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของครู ครูใช้รูปแบบการเรียนการสอน สาม แบบคือออนไลน์ On Demand และ On Hand ครูบางท่านใช้การสอนมากกว่า หนึ่ง แบบ ครูบางท่านใช้การสอนแบบผสมผสานออนไลน์ On Hand On Demand รูปแบบการเรียนของนักเรียน มี สาม แบบคือออนไลน์ On Demand และ On Hand ปัญหาอุปสรรค เนื่องจากนักเรียน ผู้ปกครองส่วนมาก มีฐานะยากจน จึงขาดความพร้อมด้านอุปกรณ์เทคโนโลยี ที่มีศักยภาพในการใช้งาน แนวทางแก้ไขปัญหา ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนผสมผสานกัน สาม รูปแบบ ออนไลน์ On Demand On Hand เพื่อให้นักเรียนได้เข้าเรียนทุกคนทุกกลุ่มเป้าหมาย